เจ้าเดิมฮะมาอีกแล้วฮะ R R R I R R I T สามเก้าสี่ออกเดินทางอีกวันนี้
จ้ะวันนี้ไปไหนคะ
ครับ วันนี้ไปพิษณุโลกสองที่ แล้วก็ที่ที่สามก็คืออุตรดิตถ์
อ่า อ๋อ
อุตรดิตถ์วันนี้ฮะ
กะไปกี่วันคะวันนี้
น่าจะพรุ่งนี้น่าจะจบนะ ครับ
อ๋อ
เอาคืนนี้ถ้าไหวแค่ไหนก็เอาแค่นั้น
ค่ะ
ครับ
อันนี้
ส่วนส่วนเดิมนะครับครับ
จ้ะ
เจทะเจชงอ่า
จ้ะ
อันนี้ฉัดเดียวนะฮะ ครับ
อ่า
R R I T
สามเก้าศูนย์สี่
สามเก้าศูนย์สี่ ยางครับ อยู่ได้ทุกสภาพสิ่งแวดล้อมนะฮะตัวนี้ไม่ต้องกลัวปลูกได้หมดครับ
จ้ะ จ้ะ
ไม่ต้องกลัว
อืม
วันนี้ก็ออกเดินทางเหมือนเดิม
จ้ะ
ครับ
อันนี้ไปกี่ชั้นคะ
มืด
ห้า
อะไรนะ
ไปกี่ชั้นคะ
อันนี้ข้างหน้าชั้นหนึ่งข้างหลังสองชั้น
หก จ้ะ
อืม
ครับผม
จ้ะ
มีเรื่อยๆ
โอ้เสียงรถก็นึกว่าเสียงหมาถึง
ยังมีอยู่
อ่า
ส่งเรื่อยๆครับ
จ้ะ
สี่ห้า
ครับ
หกเจ็ด ขาดอีกสามอีก คนมาคนหนึ่ง
ขาดอีกสามกี่
ไหนสาวเล็บแดงหยิบลุงจีมาหน่อย ผมทำงานนานๆเพศไม่มีเวลาทาเล็บเลย
เนี่ย
อืมไม่รู้ว่าตังค์ไปไว้ไหนหมดเนาะ
ไลฟ์สด
ใช่ ทำแต่งาน
จ้า
สามเก๋ พอดีอะใช่ไหมก่อน เละเลย ยอด
เจ็ด
สาม
มีใบอนุญาตถูกต้องไม่ต้องกลัว
เจ็ด
จ้ะ
แปดเก้ายังไม่นับแถมเก้าแล้ว หัวมาสองมาหนึ่งน่ะ
สอง
เออ เก้า
สวยไม่ต้องกลัว
อืม
เล็กดีกว่า ให้โฟอยากกินเล็กกันนะ อันนี้ป่ะ เล็กไหมเนี่ย
แต่ยังไม่นับต้นแถมเข้ามากี่ต้นดูเอาเอง
อ่ายังได้ยับพอดีเลย นี่แถมเดี๋ยวต้องถามเจ๊ครับ
สามปุ้งกี่ยี่สิบสามปุ้งกี่สามสิบ
เนี่ยครับเรียงยังสวย
อันนี้ก็ อันนี้เขาแถมไปกี่ต้น
อันนี้ยังไม่ได้บอกฮะเดี๋ยวต้องถามเจ๊เจ๊ท่าอีกทีว่าแถม
กี่ต้น
แถมกี่ต้น เจ๊วันนี้งวดนี้แถมกี่
อ่า
พี่พัวพี่พัว
ต้นครับผม
แล้ว
พี่พัว
เอามาขัดกับมึงเห็นไหมไงเดี๋ยวมึงรู้เนี่ย
เสื้อมันมันเลอะอยู่แล้วด้วย
เจ้าสี่ร้อยแถมเจ็ดต้น
หักไหม
ครับผม สองร้อยแถมไป
ยังไงมันก็หมดเยอะ
สามต้น
แต่ที่เขายังลงมาต้องขายอีกสิบต้นนะยังไม่มาเนี่ย
ไม่มีขาดไม่ต้องกลัวทรง
ค่ะ
เหลือไหม
ไม่ไม่เคยเหลือสักทีอ่ะ มีแต่มันหักแค่นั้นเองไง ใช่ไหมถ้าเราจับเองไม่มีหักหรอก
อ่า
ใช่เพราะเรารู้ลายอยู่เวลาเราจับออกไงแต่สำคัญ
เฮ้ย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 
ไม่ไล่แล้วไปเลยถอยเลยถอย
มานี่จุ๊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 
ถอยไปถอยไป
มันไม่รู้อยู่
มาเร็วมาเร็วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไป ถอยถอยถอย ถอยถอยเลยเดี๋ยวหักหมด
เฮโยเฮโย
มันไม่รู้หรอกมันมันเป็นลูก
เฮโยเฮโยเลยอะ
เขาไม่รู้เขาไม่รู้
หมามัน
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ตีหมาจะตีคน ไม่ดูแลเลย เอาแต่ไรอีกอีกอะไร
ไปถึงเขาไม่มีหักไม่หักอยู่ตรงที่
นี่มามาแถมมาสิบแล้วนะ
เขาแท้ที่ต้นรวมอ่ะ
แถมมาสิบแล้วแล้วเขา เอาเอา เอามาสิบแล้วแถมมาสิบแล้ว
เออ
แผงมาสิบนี่คือสี่ร้อยเจ็ดต้น
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาแจ้งใหม่สามสามเจ้า
เดี๋ยวก็แจ้งให้
สามเจ้าแถมคนละกี่ต้นกี่ต้น
ใช่ วันนี้คงจะ ยาวเนี่ยดูแล้ว
ไม่ เปิดโต๊ะ
เมื่อคืนนี้มาจากนู่นนะเนี่ยมาจากลำพูนนั่นเนี่ยเจองานด่วนเนี่ย
โอ้ อ๋อ ตรงมานี่เลย
ลำไยเข้าห้องเย็นเมื่อคืนเนี่ย
อ๋อ
ใครขับมาพอ เอออย่างคงคงอยู่ดียังได้ทำอ่ะไม่งั้นจะตกอีกแล้ว
ตรงนี้น่าจะเอาจบอยู่แล้ววันหนึ่ง เจ้าแรกก็น่าจะสาย
ได้ปะ
เจ้า